สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรี จับมือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี เสริมสร้างทักษะองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรเมืองเหน่อ ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรสู่เกษตรกรรมที่ยั่งยืน วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรี บูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรสู่เกษตรกรรมที่ยั่งยืน เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ แนวคิด และเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้แก่เกษตรกร มาใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติในแปลงเกษตร พร้อมทั้งถ่ายทอดสู่แปลงข้างเคียง สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยมีนายสงบสุขสำราญ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวรายงาน และนายบุญชูจันทร์สุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมทั้งสมาชิกเครือข่ายสภาเกษตรกร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวม เก้าสิบ รายเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี โครงการดังกล่าวมีการฝึกอบรมให้ความรู้ในเรื่องหลักการการทำเกษตรตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเรียนรู้ริเริ่มการทำนาลดโลกร้อน ลดต้นทุนการผลิตเพิ่มรายได้ พร้อมทั้งเดินทางไปศึกษาดูงานณจังหวัดหนองคายและพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง ในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม มีนาคม เดินทางถึงอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการเกษตรผสมผสาน ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก เรื่องการทำการเกษตรเชิงอุตสาหกรรมและเกษตรทฤษฎีใหม่ ณ วิสาหกิจเกษตรปลอดภัยบ้านไร่ชมพู เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ วิสาหกิจชุมชนสวนเกษตรผสมผสานจิดาภา วันที่ สิบสี่ มีนาคม ณ ศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ธกส บ้านไร่ดอนไผ่ อำเภอโพตาก ศึกษาดูงานในเรื่องการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ และการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิต ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปสับปะรดบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย วันที่ สิบห้า มีนาคม ศึกษาดูงานเรื่องการทำการเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริ ณ ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยค่ายประจักษ์ศิลปาคม ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
สวัสดีครับ ผมนายโสริกินโซภาเป็น เกษตรกรอำเภอเมืองครับ ศึกษาดูงานที่ จังหวัดอุดรครับมีวิทยากร บรรยายเรื่อง การเลี้ยงกบ เพื่อเพิ่มรายได้ ในการเกษตรแล้วก็ มีวิทยากรแนะนำแล้วผมก็อยากจะไปเป็น อาชีพเสริมในการทำนา เพื่อมีรายได้เพิ่ม ตรงนี้ครับ
พรณภาอินทว่างมาจากอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี มาดูงานกับสภาเกษตร จังหวัดสุพรรณบุรี และอบจ สุพรรณบุรี วันนี้มาศึกษาดูงานที่ค่ายทหาร ได้ความรู้เกี่ยวกับจุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วเราเราก็จะต้องไปทำเพื่อใช้ปรับปรุงดินมีประโยชน์ หน่อกล้วยที่บ้านเยอะ มันน่าจะมีประโยชน์สนใจเรื่องนี้มากค่ะ
ครับผมซันยูคงสมจิตครับเป็นเกษตรกร ของตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาดูงานที่จังหวัดอุดรนะครับที่ค่ายทหารนะครับมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสี่นะครับก็ได้รับการเรียนรู้หลายๆเรื่อง อาทิเช่น การเลี้ยงไส้เดือน การปลูกผัก การเลี้ยงไก่ดำ ซึ่งเราได้รับแนวความคิดแบบนี้เราก็จะนำไป ใช้ใน กับที่บ้านของเราได้ครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ